ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับบ่าวโจ้เมืองบนนะครับวันนี้จะพา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมนะฮะการซ่อมบำรุงต่างๆนะฮะของทีมงานเรานะครับก่อนที่เราจะทำการอ่าหยุด นะครับวันนี้จะพามาดูการตรวจเช็คการซ่อมบำรุงของ เอส เค หนึ่งร้อยสามสิบห้า ครับ หน้าของผมนี่ครับก็คือ เอส เค หนึ่งร้อยสามสิบห้า วาย วาย ศูนย์หก นะครับคันนี้ของคุณ อ่าอันนี้ของคุณพี่วรรณานะครับอันนี้เราก็กำลังทำการอ่าใส่ใบแท็กนะครับกำลังเปลี่ยนแท็กอยู่ นะครับส่วนแกนกระบอกอีกข้างหนึ่งยังไม่มานะครับใบแท็กนี้ไม่ไม่แท็กใหม่นะครับใบแท็กใหม่ นะครับก็ทำการเปลี่ยนให้คุณลูกค้านะครับอันนี้ก็ทีมงานเดิมครับ เพิ่มเติมคือไม่มีลูกไม่มีเมียอีกแล้วนะครับทีมงานนี้ นะครับ วันนี้อยู่กับศิษย์พี่ของผมครับ ศิษย์พี่แบตแบตทำไมไม่เบิกใหม่มาใส่ศิษย์พี่ น็อต แบตเบิกใหม่มาใส่เลย นี่ก็กำลังใส่แผ่นครับ
มีหรือเปล่า
ฮะ
มีหรือเปล่า
ไปดูมาหรือเปล่า
ไปดูมาแล้วมัน
ไปดูวันไหน
เนี่ยรุ่นไหนไม่รู้ ร้อยมั้ง
อันนี้ใช้เอ็นร้อย
จะลูกเล็กอ่ะ จะลูกสูลูกเล็กอ่ะ
เอ็นร้อย เอ็นร้อยเอ็นร้อย
ใช่เปล่า
เป็นแบตแห้งนะ เขาเขาสั่งมาแล้ว เขาสั่งมาแล้ว อ๋อ สิเขาให้สิทธิเป็นแผนกขนส่ง ทีมนั้นเป็นแผนกใส่น็อตอย่างเดียว ผอมมาแล้วสิทธิกูเนี่ย พวกมึงเนี่ยใช้งานสิทธิกูหนักกันเนี่ย
ออกกำลังกายมั้ง
ออกกำลังกายมั้ง มึงเนี่ย ดูสิทธิกูยิ่งโสดอยู่ นะตอนนี้ก็ถือว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยโอ้โสงามเลยวะ โซ่สวยครับโซ่สวยนี่พี่น้อง นี่ครับโซ่สวยเลย แล้วก็ด้านหลังนะครับด้านหลังที่ ตรงไหนที่เราทำการ พ่นสีไปถึงแล้วเราก็จะทำการทาสีให้นะครับผมนี่ใส่ใจทุกใส่ใจทุกรายละเอียดครับ นี่ดูเคียงครับเรื่องเคียงสวยๆสายพานเปลี่ยนให้ครับสายพานหน้าเคียงเปลี่ยนให้ครับเทอร์โบเดิมครับนี่เทอร์โบเดิมนะพี่น้อง ถ้อยเสียโอ้รอยเสียงามขนาด เครื่องนี้สวยครับ ส่วนถังน้ำมันโซล่าล้างเรียบร้อยนะครับนี่รวมถึงตูดครับตูดนี้เราก็ทาสีให้ใหม่ครับนี่ ทาสีให้เสร็จสรรพเรียบร้อย นี่ ที่ก็กำลังขนส่งมานะครับโอ้โหโทนงาม สวยครับสวย อันนี้ก็จะมีทั้งน็อตเดิมแล้วก็น็อตใหม่นะครับถ้าน็อตเดิมยังดีเราก็ใส่น็อตเดิม นะครับ ถ้าน็อตไม่เดิมถ้าน็อตเดิม ไม่ดีเราก็จะทำการเปลี่ยนใหม่นะครับก็จะเปลี่ยนเป็นน็อตใหม่ให้
ที่แรงดีนะแบบนี้นะมันได้หลายตัวเลย
นะครับโลภายในนี้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับประกอบตอนตั้งแต่ตอนนั้นที่เรารีวิว ก็คือยัง
ก็ยังดีกว่าทางเนี้ย
ไม่ได้ประกอบนะครับ ยังเละเทะอยู่
ทางเนี้ย
ครับแบตเตอรี่เราก็จะทำการเปลี่ยนใหม่ นะครับ เดี๋ยวเราไป ดู งานของแผนกสีมั่งนะครับ แผนกสี อันนี้ก็ ดี ห้า ครับ โอ้โห เละครับ ดี ห้า โอ้ ฝั่งทางนี้นะครับก็จะเป็น พี ซี สามสิบรุ่นเจ็ด นี่ อันนี้สามสิบรุ่นเจ็ดมีเก๋งครับ นะครับตัวนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของนะนะครับก็สำหรับท่านใดนะที่สนใจ นะครับก็สามารถ เข้ามาติดต่อสอบถามได้ครับอันนี้เป็น พี ซี สามสิบนะฮะ แบบมีเก๋งนะครับ
โอ้ยทำลายร่างกาย
โอ้ไม่ได้เห็นอย่างอยู่
มีกล่องเด้อมีกล่องเด้อ
นี่นะครับอันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วสติกเกอร์ก็เสร็จเรียบร้อยก็เหลือ อ่าใส่ลายป้ายสีครับ นะครับ
เดี๋ยวนี่
นี่ครับแผนกใส่ลายป้ายสี <laughs> นะครับตอนนี้เป็นบุ้งกีอ่าวางท่อมานะนะครับส่วนระบบเก๋งอะไรมีนะครับแต่ยังไม่มีแอร์เด้อ นะครับนี่สวยครับเก๋งนี่ก็สวยงามตามท้องเรื่อง นะครับ ไม่มีโจ๊กบะเขียว เป็นโจ๊กพันมีป่ะ
หาอยู่เขาจะ
อ๋อเขาสร้างกระจกอยู่
จะมีอันนั้นไปเห็นแล้ว
อ๋อเพียแล้ว
ตัดแบบกันแล้ว
อ๋อครับ โอ้ส่วนอุปกรณ์ภายในนี่ก็ถือว่าสมบูรณ์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เหลือหน้าจอครับ เดี๋ยวเราปล่อยให้น้องเขียวเขาแต้มสีก่อนนะฮะเดี๋ยวเราไปดู นี่ครับอีกทีมงานหนึ่งครับ เอ๊ะตัวนี้ขั้นอย่างรถอย่างเนาะ อ๋อนี่ของของคุณพี่ประทีป เอส เค ร้อยสามห้านะฮะยังอยู่ในห้องพ่นสีอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งขั้นตอนการพ่นสี นี่ ความล่ม อันนี้คือเป็นห้อง ห้องน้ำตกนะครับนี่ จ้าเอ นี่ครับช่างก็กำลังพ่นอยู่นะครับ รอบรอบสุดท้ายพอสร้าง โอ้นี่รอบสุดท้ายไงนะครับพ่นเสร็จแล้วเราก็จะทำการอบนะครับ อันนี้เป็นเเคร้อยสามห้าของพี่ประเทศนะ นะครับปิดไว้ก่อน ไปเรานะที่เก่าที่ใหม่ โอ้ยเหม็นกลิ่นสีแรง
เฮ้ย โต๊ะใจเบิร์
อยากกินเบียร์ดิ
เสียใจด้วยผมไม่กินเบียร์
ฮะ
ผมไม่กินเบียร์
อ้วน เมื่อกี้จะเรียกเบียร์ไฟขายได้ป่ะ จะสั่ง
ผมมีหรอกไม่ได้ไปขายหรอกจัดจะที่
ฮะ มันคือเป็นคนจังซี่
เฮ้ยมันจะได
ฮะ
มันมันมันจะได
มันคนจังซี่มันจะได้ป่ะ
มันจะได
โอ้ขมือนี่มาฟังล่ำเลยขมือนี่ลอกอย่างเดียว อันนี้สามสองดีนะฮะอันนี้จะเดินทางไปยังจังหวัดศรีสะเกษ นะครับเนี่ย ก็กำลังเก็บสีเสร็จแล้วโอ้ย โอ้ยไอ้ไอ้นั่นเขาดับเปิดเจอไอ้นั่นเขาดำไอ้นั่นเขาดำมาเยอะอันนี้ดับเปิดเจอ นี่นะฮะจะพามาเบิ่งนะฮะ เอส พี ซี ร้อยยี่สิบรุ่นหก นะครับตอนนี้ก็กำลังทำตะแกรงครับ โอ้ ส่งมือเดียวกันครับ คนมาคนมาทีได้ทางเด้อ ทางครับเพราะว่าไม่ไพ่มัน ไม่ไพ่สองไพ่มันสองสองนิ้วคนมามันหยัดสวก
คนเสืออยู่วัดเดียวกัน
แมน ลุงกับหลาน
ย่าน ย่าน ย่านไม่ทิ่มตาบ่หรือไง
แม่นแล้ว มันต้องเป็นตะแกรงตะแกรงแตงเนี่ย
โอ้ โอ้เน่นเอามาเลยคือบ่เห็นสั่งมา
ไป
ตะแกรงกัน
ไป
โอ้ตะแกรงที่บอกว่าเอามาดิ
ใช่ปะ
ครับ กินเลยบ่
ไปฟัง โอ้
ถ้าได้ไปนั้นยังขดแจมเลยจะบอกให้
เดี๋ยวจะจัดเดี๋ยวจัดให้ โอ้ได้แต่แก้วเล่นวะแก้มเล่นวะ
เอาบ่สั่งก็บ่สั่ง อ๋อไม่เคย ตัดไม่ได้หรอกโกง เดี๋ยวมาช่วยเมียงเลย แมนแมน ตัดมา เดี๋ยวมึงตัดได้หรอกูว่ามันเอียง เข้าใจบอก
โอ้ไอแท่นแท่นนี้เรียบร้อยแล้ว แท่นเรียบร้อยแล้ว
อันนี้เดี๋ยวของเก่ามันแล้วแต่ของเก่า
อันนี้ก็จะเหลือแต่ตะแกรงครับนี่ เหลือตะแกรงนะครับ นี่ อ่ะนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาอัปเดต มื้อมื้อนี้น่าจะแล้วอยู่ใช่ไหมช่าง แม่นไหมครับเพราะว่ามื้อช่วงเที่ยงจะส่งเขาเจ้าเด้ เอาดีทางนะ ไปเรา นะครับ ก็ออเดอร์ก็พรุ่งนี้ส่งสองคัน นะครับแล้วก็ต่อวันจันทร์ครับส่วนคันนี้ ตัวนี้เอ๊ะตัวนี้ของไผ่เนาะ เอ๊ะตัวนี้ของไผ่ เดี๋ยวไปดูใบรายการอีกที นะครับ ส่วน สามหนึ่งสอง ดี ครับที่ อ่าศรีสะเกษนะครับถ้าผมจำผิดน่าจะประมาณวันที่สิบเดือนนี่ นี่ นะครับน่าจะทันแต่ส่วนของคุณพี่ประทีปเนี่ยถ้าเสร็จถ้าเสร็จวันอ่าก่อน ปีใหม่ก็จะส่งให้ปีใหม่นะครับ นี่ อันนี้กำลังทำสีกระบอกกลาง ของสองร้อยครับนี่ เอาบ่ รับมาดิ
รถทำเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่
ติดแป๊บอ่ะ
ล้างอย่างเดียว ครับวันนี้ก็บรรยากาศตอนเย็นครับโอ้ ผู้ใดผู้ใดมารถ โอ้พี่ดุยมารถแล้ว ลงเรือน้อยสองคน ของ ของฝากจากออฟฟิศ โอ้ยแรมแรมแรม โอ้ยแล้ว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  เอาไว้อีกแล้ว แลมโอ้ยอย่างที่เก่าด้วย คือลงแบบว่ามีแห้ง ไปไหน
เนี่ยก็เอาเบียร์กินเนาะ
อ๋อไกลแล้วไกลเลยหาโมงแล้วหมดเอาอีกสมองหนึ่งเอานี่
อยู่เงินบ่มีซื้อปลาเอา
เออไม่ข้าว่าเปิดแค่ที่ไหนล่ะดิ
ค่าใส่
ไม่ข้าฝากทางแล้ว
โอ้ ได้หัวเนาะต่อ เอากินเงินสด
บอกแล้วว่าเสียอยู่ครับต้องไม่เส้นมากแล้วก็ได้เที่ยว
กวดดินมาต่อ ที่มึงว่าแล้วกวดดินมาแล้วเอาหาโมงมาเลยเราข้ามึงกวดดิน หาโมงเลยเหรอ
โอ้ชมคุณช่วยวันนี้ว่าจะไอ้ด้วยบริการคือว่า
ยังไม่เห็น
เออ ฮะ
ว่าแค่
แล้วดิเขาว่าแล้วดิ
ว่าเดี๋ยวว่าผมว่าว่าเห็นเห็นการเลี้ยงเห็นหมูมาดึง
อ่ะ เช็คยังอยู่นี่ ไปไหมแอน อาจารย์เอิญ
นี่กันนะ
ปักตองมาครับ ปักหาน ไปแล้วมึง
เอาเบียร์ยกเบียร์ยกเบียร์
โอ้บอกขึ้น
หลังเห็นอยู่ล่ะ เร็วๆ โอ้ยตามันคือว่าดีเลย ตามันถึงท้องห่าง ตาเสียได้กูดิ
นี่สปริงเนี่ยแค่สองร้อยไหมลูกพี่ สองสปริงแค่สองร้อย
ไปแล้วนะครับก็ เสร็จภารกิจครับนะครับกับการ เอารถเข้ามานำซ่อมนะครับสำหรับวันนี้กับผมนะครับบ่าวโจ้เมืองพลนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ